เช้านี้สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเบิงงัวกินหญ้าค่ะ เอาหญ้าในมาให้แล้วก็ความเอ่อสบายของเอาไว้ให้แต่มื้อวานก็คือสองรถรถละร้อยกิโลค่ะ ก็คือเอามาให้ตอนเช้านี้เพิ่นจะกินแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันแห้งถ้าถ้าผู้ใดช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ตัดหญ้ามันมีอยากมีน้ำเนาะก็เอาใส่รถเข็นไว้มื้ออื่นเช้าก็จั่งเอาให้แต่ว่าของป๋อมบ่มีน้ำค่ะ มันแห้งอยู่ กินดีแห้งค่ะ ทุกไส้เลย มีแม่พันธุ์อยู่เก้าโตว
ได้มาพบคนงาม
ตัวผู้สามสิบสองโตวค่ะ ตอนนี้กำลังลูกชายกำลังคุ้มเซิงอยู่ค่ะ
คือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
แม่เพิ่นขึ้นนะคะ
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น
ก็เลยเพิ่นคุมเชิงสงสัยสิบ่ได้กินหญ้าดอกค่ะ
สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า
เห็นบ่ตัวข้างกลางๆสูงๆนั่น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 
สา มัคค
นั่น
ี
พ่อต้องเอาออกจากคอกแล้ว ไปให้มันนวลเลย
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น
เอาบักเอาบักฟ้านั่นออกกับ
วันพระจันทร์วันเพ